ประมาณนี้นะ ลูกค้าต้องการประมาณนี้ เรื่องก๊อปเราถนัด ประมาณนี้โอเคไหมคะ สวยไหมคะคุณลูก คุณลูกมายืนให้กำลังใจด้วยนะ คุณแม่สวยไหมคะคุณลูก เลิศไหม เลิศไหม
อันนี้ก็เอาขึ้นอีกนิดนึง
คิดถึงใคร เป๊ะเวอร์เนาะ โอเคไหมคะคุณลูกค้า
มันก็จะเข้ามันก็จะเป็นทรงไง
น่ารักค่ะ ทุกอย่างคือก๊อปมาเป๊ะ แม่ค้าชอบก๊อป โอเคไหมคะลูกค้า